ประธานสภาที่เคารพผมคำพองเทพาคำผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในสัดส่วนภาคอีสานครับ ผมขอหารือท่านประธานถึงข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการ น้ำสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นโครงการ ทำคลองส่งน้ำนะครับจากลำปะเทียตำบล ตะโกอำเภอเฉลิมพระเกียรติลงไปที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนื่องจากว่าโครงการนี้มีระยะทางเจ็ดสิบกิโลเมตรงบประมาณ สองพัน ล้านนะครับบุกบุกนาผ่าทุ่งลงไปนะครับประชาชนได้รับความเสียหายนะครับก็ทั้งโดยเฉพาะในบริเวณที่ ตอนนี้เนี่ยมีการ ในช่วงช่วงฝนที่ผ่านมานะครับมีการเปิดทางน้ำทั้งทั้งที่โครงการยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยทำให้น้ำเนี่ย ไหลสะลงไปเต็มทุ่งเลยครับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณตำบลอีสานตำบลสี่เหลี่ยมแถวนี้นะครับลงเกี่ยวข้าวไม่ได้เลยครับท่านประธานดังนั้นจึงอยากจะฝากไปถึง แล้วก็ค่าชดเชยที่ได้จากที่จะได้จากความเสียหายที่ได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ก็ยังไม่ได้รับนะครับพี่พี่น้องก็รออยู่นะครับ แล้วที่สำคัญก็คืออยากจะฝากไปหากรมชลประทานให้ลงไปดูด้วยนะครับว่า โครงการนี้เนี่ยมันพี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่ รอรับน้ำที่อ่างเก็บน้ำยางตลาดนะ จะได้รับผลได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริงหรือไม่นะครับอีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานเรื่องของการขอขยาย เขตไฟฟ้าที่หมู่เจ็ดตำบลบึงน้ำรักอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้พี่น้องก็ยื่นมาห้าปีแล้วนะครับยังไงก็พี่น้องรอใช้ไฟอยู่จึงขอฝากท่านประธานให้ดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ